เดี๋ยวช่วงนี้เราสลับกลับมาดูกันที่บรรยากาศในภาพรวมของตลาดหุ้นไทยกันก่อนนะครับรวมถึงการกำหนดกลยุทธ์ด้านการลงทุนเดี๋ยวเราไปพูดคุยกับคุณสุวัฒน์วัฒนพรพรหมผู้อำนวยการสายงานวิจัยฝ่ายกลยุทธ์การลงทุนจากบริษัทหลักทรัพย์กรุงศรีสวัสดีครับคุณสุวัฒน์ครับ
ครับ สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
คุณบุรพาสวัสดีครับ คุณสุภชัย
ครับสวัสดีครับ
โอเคดูเราเหลือประมาณสัก6วันทำการนะฮะก่อนที่จะเข้าสู่ช่วงสิ้นปีนี้ดัชนีโอ้โหตลอดช่วงหลายวันที่ผ่านมานี่มันก็ปรับลดลงมาเยอะนะแต่เช้านี้มีข่าวดีกรณีของสหรัฐนะครับมันเพียงพอจะทำให้วันนี้ได้เห็นการ
ครับผม ครับ ครับ
rebound ครั้งใหญ่ๆไหม
ครับ ผมคิดว่าบรรยากาศวันนี้น่าจะออกมาค่อนข้างออกไปในทางบวกนะครับ ต้องเรียนว่าหลายๆประเด็นหลายๆเรื่องหลายๆประเด็นที่เข้ามากดดันหุ้นไทยในช่วง2สัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ย ถือว่าในมุมกลยุทธ์นะ ผมคิดว่าเรามีข้อดีก็คือว่าเจ็บแต่จบนะครับ ลงมาค่อนข้างเร็วและแรงนะครับ ดังนั้นพอตลาด price in เรื่องร้ายๆไปเยอะเนี่ยเราเริ่มมีเรื่องบวกเข้ามานะครับ อย่างกรณีปัจจัยภายนอกเองนะครับ ตัว US Bond Yield สหรัฐที่เร่งขึ้นในช่วง2สัปดาห์แล้วเร่งขึ้นมากๆหลังประชุมเฟดเนี่ยล่าสุดก็มีสัญญาณดีขึ้นนะครับ โดยตลาดก็กังวลกับเรื่องวงจรดอกเบี้ยน้อยลงนะครับ เพราะอะไรนะครับ เพราะว่าเงินเฟ้อ PCE สหรัฐเนี่ยออกมาเพิ่มขึ้น 2.1 2.4% year on year 0.1% month on month เนี่ยอันนี้เป็นการเพิ่มขึ้นที่ต่ำกว่าที่ตลาดคาดนะครับ ดังนั้นเนี่ยอย่างน้อยๆเรื่องนี้ข้างนอกก็ดูคลายตัวมากขึ้นนะครับ ส่วนปัจจัยภายในก็พอเซ็ตลงมาอยู่ในโซนลงทุนเนี่ยแล้วเป็นช่วงปลายปีนะครับ เม็ดเงินลงทุนระยะยาวนะครับไทย ESG นะครับ ผมคิดว่าน่าจะเป็นตัว support ตลาดได้ดีเพิ่มขึ้นครับ
ครับ
งั้นก็มองกรอบการดีดตัววันนี้ มองไว้อย่างไร
ครับ ผมคิดว่าเบื้องต้นเนี่ย 1380 เนี่ยมีโอกาสผ่านขึ้นไปได้นะครับ แต่ถ้าผ่านขึ้นไปเกินกว่า 1380 เนี่ยอาจจะไปดูโซนใกล้ๆ 1,400 นะครับ วันนี้เรามองค่อนข้างจะบวกเลยทีเดียวครับ
ครับนี่ดูพุ่งเป้าเป็นรายตัวคุณสุวัฒน์อย่างกรณีเมื่อวันศุกร์ก็มีเรื่องของไทยออยล์นะครับที่ราคาหุ้นเองก็ปรับตัวลดลงมา
ครับ
20 กว่าเปอร์เซ็นต์ก็มองแล้วเป็นการ clear cut ไหมเจ็บแต่จบครั้งเดียวแล้ววันนี้อาจจะได้เห็นการ rebound ในตัวหุ้นไทยออยล์
ครับไทยออยล์ต้องเรียนว่าจริงๆแล้วถ้ามองในมุมพื้นที่นักวิเคราะห์พื้นฐานเราดูนะครับ ก็ดูเหมือนว่ายังมีบางประเด็นที่ยังคงต้อง ตามดูอีกสักระยะหนึ่งนะครับ แต่ก็เชื่อว่า downside ของ ราคาหุ้นตรงนี้ไม่เยอะแล้วนะครับ ก็เป็นมองเป็นกลางๆนะครับ rebound ก็อาจจะยัง rebound ได้ไม่ไกลนะครับรอให้เซตฐานสักวันสองวันค่อยกลับเข้าพิจารณาอีกครั้งหนึ่งคิดว่ายังรอได้สำหรับไทยออยล์
อืม
และอื่นๆล่ะที่ราคาปรับตัวลงมาลึกก่อนหน้านี้อย่างเช่นปูนซีเมนต์ไทยอ่ะนี่เป็นอีกตัวหนึ่งอย่าง SCGP โอ้
ครับ
ลงมาลึกจริงๆเป็นยังไงฮะ
ผมคิดว่าในส่วนของ2บริษัทนี้เนี่ยจริงๆมีความน่าสนใจนะครับเพราะต้องถ้าเรามองภาพไปเลยถ้าเราบอกว่าอาจจะกลัวเรื่องจีนนะว่า ถ้าทางสหรัฐใช้ trade war แล้วจะกระทบหรือเปล่านะครับแต่จริงๆแล้วผมให้คิดภาพนี้นะครับว่า จีนตอนนี้กระตุ้นเศรษฐกิจนะครับเศรษฐกิจครึ่งปีแรกเนี่ยอย่างน้อยๆผมคิดว่าไม่ได้มีเรื่อง trade war เรื่องอะไรมากระทบนะครับก็ยังน่าจะเป็นภาพของการพอจะฟื้นตัวได้อยู่ถ้าฟื้นตัวได้ดีๆแรงๆหน่อยนะโชคดีหน่อยเนี่ยอันนี้อาจจะมีรอบที่ทำให้หุ้นพวกเนี้ยที่อยู่ในโซนลงทุนเนี่ยฟื้นได้เหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นโซนตรงนี้ผมคิดว่าเป็นโซนในการตั้งรับระยะกลางยาวได้ทั้งปูนใหญ่แล้วก็ SCGP
นั่นก็หมายถึงว่าในช่วงสัปดาห์สุดท้ายนี่อาจจะลักษณะของการถ้าลงมาหรือว่าอาจจะขึ้นมาเยอะเป็นลักษณะของการสะสมข้ามปีได้ถูกไหมในสำหรับ2หุ้นแม่ลูกตัวนี้ฮะ
ครับก็สองหุ้นแม่ลูกตัวนี้จริงๆเป็นต้องบอกว่าอยู่ในโซนลงทุนนะครับต้องเรียนว่าปูนใหญ่ที่เราดู
ครับ
Price per book ล่าสุดเนี่ยเรียกได้ว่าต่ำสุดในรอบแบบหลายปีมากๆนะครับดังนั้นเนี่ยอันนี้เป็นจุดหนึ่งที่สะท้อนภาพเหมือนกันนะครับว่าท่านไหนจะมองหาหุ้นที่อยากจะลงแบบ
อืม อืม
จะทนถือได้หน่อยนะแบบกลางยาวเนี่ยคิดว่าเนี่ยน่าสนใจ
อืม นะครับแล้วก็มีอีกทีมหนึ่งก็คือเรื่องของที่คุณสุวัฒน์พูดถึงในแง่ของไทย ESG เอาละมันเหลือแค่6วันทำการก็คงจะ
ครับ
ซื้อกันช่วงนี้เนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยในเชิงของการลงทุนในหุ้นที่อาจจะดักกับหุ้นที่มันเกี่ยวข้องกับ
ครับ
ESG ตรงนี้เนี่ยมีหุ้นตัวไหนที่ดูแล้วมันลงมาลึกๆแล้วน่าสนใจบ้างฮะตรงนี้
ครับจริงๆเมื่อเช้าเรามีทำกลยุทธ์ออกมาด้วยนะครับว่า
ครับ
ตั้งแต่ช่วงเซ็ตที่ทำจุดสูงสุดนะครับในช่วงวันที่ 18 ตุลาเนี่ยถึงปัจจุบันนะเผลอแป๊บเดียวนะครับลงมาประมาณ
อือฮึ
120 จุดนะครับหรือประมาณเกือบ
อืม
อืม
10% นะครับตรงนี้เนี่ยเราก็พบว่ามีจริงๆมีหลายหุ้นที่น่าสนใจนะครับที่ลงมาลึกกว่าเซ็ตนะครับไม่ว่าจะเป็นถ้าดู defensive จ๋าๆเลยเนี่ยผมคิดว่าอย่าง BS เนี่ยเราดูระยะกลางก็ยังเป็นจุดที่น่าจะอาจจะเป็นเป้าหมายหนึ่งที่จะมีทางทำ window ได้เหมือนกันนะครับ
ครับ
CP Axtra นะครับ รวมไปถึงหุ้นอย่าง CPO CPN นะครับตัว GPSC BDMS ก็ดีนะครับหรือว่าหุ้นหลักๆนะที่วันนี้ไปกับภาพเรื่องของ yield ที่คลายตัวลงนะครับอย่าง ADVANC InTouch GULF เนี่ยผมคิดว่ากลุ่มเหล่านี้ให้เราโฟกัสได้ครับ
อืม
อืม
เมื่อสักครู่ mention ถึงตัว CP Extra ปัญหาหรือว่าความกังวลเกี่ยวกับเรื่องธรรมาภิบาลตรงนี้มันมีผลเยอะไหมฮะแล้วมันควรจะต้องกังวลมากน้อยขนาดไหนอย่างไร
จริงผมคิดว่าก็มีผลนะครับแต่ว่าท้ายสุดเองเนี่ย ถ้า Impact ในแง่ของกำไรเนี่ยไม่ได้มากจนเกินไปนะครับเราไม่ได้มี Impact อะไรเพิ่มเติมรวมถึงตัวธุรกิจที่ทางบริษัทพยายามชี้แจงเนี่ยสามารถที่จะเติบโตได้นะครับก็ในลักษณะของโมเดลพวกรูปแบบห้างค้าปลีกใหม่เนี่ยอันนี้จะทำให้ตลาดเนี่ยเชื่อมั่นได้มากขึ้นนะครับแต่ก็อย่างที่ผมเรียนไปก็คืออาจจะต้องใช้เวลาหน่อยนะครับว่า
อืม
สิ่งที่ตลาดกังวลเนี่ยมันเกินกว่าสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นจริงหรือไม่
นะครับครับกรณีของ
อืม
CP Axtra เนี่ยมันมีเรื่องของสัปดาห์นี้ผมว่ามันมี2 2 กรณีกรณีแรกก็คือกลตเนี่ยให้มีการชี้แจงว่าเอ๊ะตรงนี้มันเป็นการทำธุรกรรมที่มันอาจจะลักษณะของการรายการเกี่ยวโยงหรือไม่นะฮะเป็นการเอื้อเฟื้อในกลุ่มหรือเปล่าอันนี้ประเด็นแรกและก็อีกประเด็นหนึ่งก็คือว่าสัปดาห์นี้เช่นกันทางบลจเนี่ยสมาคมบลจก็จะมีการหารือกันเรื่องนี้เนี่ยถ้าดูจากตรงนี้เนี่ย
ครับ ครับ
สิ่งที่ต้องติดตามก็คืออันดับแรกคือหากว่าบลจเองบอกเอ๊ะตรงนี้มันเข้าข่ายเงื่อนไขเรื่องธรรมาภิบาลเนี่ยตรงนี้มันจะเกิดระลอก2อีกไหมในแง่ของราคาที่จะกดดันสำหรับ CP Axtra ฮะ
ครับผมคิดว่า position ที่ถูกปรับลงมานะครับต้องอย่าลืมนะครับว่ารอบนี้ CPX เนี่ยลงมาค่อนข้างลึกนะครับ
ครับ
ก่อนที่จะมีประเด็นเนี่ยอยู่ระดับ 30 กลางๆนะครับก็ถือว่าดอดาวกันลงมาพอสมควรแล้วนะครับก็ต่างจากนี้ไปผมคิดว่า
อืม
อาจจะต้อง ระยะสั้นเนี่ยต้องยอมรับแหละว่าถ้ามันยังไม่ได้มีการ clear cut ที่ดีนะครับก็อาจจะมีภาพรบกวนอยู่แต่ถ้าเรามอง value ในระยะกลางยาวเนี่ยคิดว่าตรงนี้ก็เป็นโซนที่ดูน่าสนใจมากขึ้นครับ
นะครับแล้วก็อะไรกันนะในเชิงของการเก็งกำไรบ้างฮะระยะสั้นๆในช่วงนี้สัปดาห์สุดท้ายเนี่ยฮะในหุ้นที่ลักษณะของการเก็งกำไรช่วงระหว่างก่อน
ครับ
สิ้นปีตรงนี้มีหุ้นตัวไหนที่พอเก็งกำไรได้บ้างครับ
ก็สำหรับช่วงสิ้นปีนะครับผมคิดว่า ให้เราคิดภาพนี้นะครับว่าโอกาสหุ้นไหนที่จะมีโอกาสเห็นเม็ดเงิน Domestic Long Term Fund เข้ามา support ได้เยอะนะครับแน่นอนว่าต้องเป็นหุ้นที่ภาพระยะสั้นก็ดูดีนะครับกลางยาวก็อยู่ในธีมหลักนะครับหุ้นธีมหนึ่งที่เราแนะนำคือพวก
ครับ
Infrastructure Tech นะครับเราจะเห็นภาพชัดว่ากระแสการลงทุน Data Center ในบ้านเราเนี่ยมาแรงจริงนะครับแล้ว บ้านเราเนี่ยก็ถือว่ามีจุดเด่นหลากหลายด้านที่จะเห็นภาพตรงนี้แบบต่อเนื่องเลยนะครับหุ้นที่เข้าขายตรงนี้เนี่ยให้โฟกัสอย่าง ADVANC นะครับอย่าง GULF เนี่ยวันนี้น่าจะเป็นหุ้นที่มีโอกาสดีตัวแรงนะครับส่วนอีกหุ้นหนึ่งเนี่ยผมคิดว่าเศรษฐกิจไทยนะครับจริงๆ การฟื้นตัวเนี่ยมันมาต่อเนื่องทั้งช่วงไตรมาส 4 แล้วก็ปีหน้านะครับ upside ที่กำลังเข้ามาเพิ่มเติมคือการพิจารณามาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจในช่วงสัปดาห์นี้นะครับเรื่องของการบริโภคเนี่ยน่าจะโดดเด่นนะครับอีกหุ้นหนึ่งที่เราอยากให้นักลงทุนติดพอร์ตไว้ก็คือ CRC นะครับดังนั้นวันนี้เราแนะนำให้จับตา ADVANC GULF แล้วก็ CRC ครับผม
นะครับครับ
โอเคขอบพระคุณนะครับคุณสุวัฒน์ครับสวัสดีครับ
ครับยินดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
คุณสุวัฒน์วัฒนพรพรหมผู้อำนวยการสายงานวิจัยฝ่ายกลยุทธ์การลงทุนจากบริษัทหลักทรัพย์กรุงศรีครับ
ครับก็มองในภาพรวมก็คุณสุวัฒน์มองว่าแนวต้านวันนี้น่าสนใจฮะ 1,380 นะครับแล้วก็แนวต้านถัดไปคือ 1,400 นะครับอันนี้ก็เป็นแนวต้านที่คาดหวังไว้นะฮะสำหรับในช่วงนี้แล้วก็มองเป็นมุมบวกนะฮะแล้วก็ที่สำคัญคือในเชิงของช่วงนี้ก็เป็นหุ้นของที่กลุ่มเก่าเกี่ยวข้องกับไทย ESG นะครับอันนี้ก็ถ้าดูในธีมของไทย ESG เนี่ยก็ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของบำรุงราษฎร์นะฮะ CPO CPX แล้วก็ตัวของ GPSC อันนี้ก็อาจจะเป็นอยู่ในข่ายตรงนี้นะครับขณะเดียวกันในแง่ของการ เก็งกำไรนะครับในช่วงนี้นะครับก็มองไปในธีมของ Infratech นะครับที่เกี่ยวข้องกับเทคโนโลยีนะครับไม่ว่าจะเป็น ADVANC และ GULF ถือว่าเป็นตัวเด่นนะครับขณะเดียวกันอีกคู่หนึ่งก็คือเรื่องของการบริโภคก็คือ CRC ก็ตอบรับกับเรื่องมาตรการของภาครัฐที่สัปดาห์นี้ก็คงจะมีการส่งท้ายนะครับเรื่องของโครงการต่างๆด้วยนะครับ